การกรีดหนาทำให้ผลผลิตเพิ่มจริงหรือ เพื่อนๆหลายคนยังเข้าใจผิดนะคะว่าการกรีดยางเปลือกหนาๆก็คือหมายถึงว่าความสิ้นเปลืองเปลือกแต่ละครั้งหนามาก อันนั้นจะทำให้ผลผลิตน้ำยางออกมาเยอะ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ซึ่งครูพิสมัยมีคำตอบที่จะมาบอกว่าการที่ต้นยางเรานะคะ จะเปลือกบางหรือเปลือกหนาขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัยค่ะ อันแรกก็คือพันธุ์ยางพันธุ์ส่วนใหญ่ที่ให้ผลผลิตสูง จะมีเปลือกหนา จะมีท่อน้ำยางมาก แต่ก็มีนะคะ บางพันธุ์ที่เขาเป็นไม้โตเร็วสำหรับปลูกยางเพื่อให้เนื้อไม้ อันนั้นเขาอาจจะเปลือกหนาแต่ว่ามีจำนวนท่อน้ำยางมาก แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัน251พัน3904 408 พัน BPM 24 หรือว่า PB 235 พวกนี้ค่ะเขาจะมีเปลือกหนา และก็จะทำให้ผลผลิตน้ำยางมากค่ะ เห็นไหมคะเปลือกจะประกอบด้วยเปลือกชั้นนอก เปลือกชั้นใน ซึ่งเปลือกชั้นในค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเปลือกมาก แล้วก็ที่3ก็คือเยื่อเจริญสำคัญนะคะ เยื่อเจริญที่จะสร้างเปลือกแล้วก็สร้างเนื้อไม้ขึ้นมาค่ะ อันนี้จะต้องให้รู้นะคะ นอกจากพันธุ์ยางแล้วก็มีอายุยางด้วย ยางที่มีอายุมากกว่า ก็จะมีความหนาของเปลือกมากกว่าค่ะ และก็จะมีจำนวนท่อน้ำยางมากกว่านะคะ และที่3คือการความสมบูรณ์ของต้นยางก็ขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยค่ะ การที่เราใส่ปุ๋ยบำรุงต้นยางก็คือใส่ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยคอกหรือใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนี่ก็จะช่วยให้ต้นยางเขาสร้างเปลือกแล้วก็เปลือกตัวนี้จะนิ่มแล้วก็มีความหนามากขึ้นมีจำนวนท่อน้ำยางมากเวลาเรากรีดเราก็จะได้ผลผลิตน้ำยางเยอะไงคะและสำหรับการกรีดยางกรีดหนาให้ผลผลิตน้ำยางมากจริงหรือไม่เลยค่ะการกรีดเปลือกหนาหรือเปลือกบางไม่ได้เกี่ยวข้องกับการให้ผลผลิตน้ำยางนะคะและบางคนก็ถามว่าอ้าวแล้วเปลือกหนาจะหนาขนาดไหนนี่นะคะเพื่อนๆเห็นเหรียญ10 บาทไหมคะเหรียญ10 บาทตรงนี้ค่ะ เราความหนาเขาแค่นี้ค่ะ2 มิลแค่ขอบเหรียญของเหรียญ10 บาทเองนะคะกรีดบางๆค่ะเวลาเรากรีดแต่ละครั้งกรีดก็จะหนาประมาณ2 มิลลิเมตรต่อครั้งกรีดนะคะแล้วก็เดือนนึงนะคะเท่าไหร่ก็พลิกไปสิคะครั้งกรีดก็ประมาณนี้ค่ะความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญ10 บาทความสิ้นเปลืองเปลือกต่อเดือนประมาณ1 นิ้วนะคะอันนี้จำง่ายๆค่ะแล้วปีหนึ่งก็สิ้นเปลืองเปลือก30 เซนติเมตรค่ะอันที่2ก็คือการกรีดและอัน ที่3ก็คือการที่กรีดหนาไปเกี่ยวข้องกับเทคนิคการกรีดยางของเราด้วยส่วนใหญ่คนที่กรีดหนาจะไปกรีดรากค่ะไม่มีเทคนิคการกระตุกมือนะคะเขาจะกรีดรากปื๊ดเลยตรงนี้ก็เลยทำให้สิ้นเปลืองเปลือกมากบางคนค่ะหนากระทั่งครึ่งเซนติเมตรค่ะหรือ5 มิลลิเมตรและเขาก็จะเกิดอาการข้างเคียงก็คือ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะตรงหัวไหล่นะคะจะเมื่อยมากเพราะใช้แรงมากในการกรีดยาง เพราะฉะนั้นไปปรับปรุงในการกรีดยางนะคะ ก็คือกรีด แบบกระตุกมือแล้วก็เท้าก็ก้าวไปด้วยนะคะครูพิสมัยเคยไปเจอค่ะ ชาวสวนยางที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือค่ะเขาก็กรีดยางแบบลากนะคะ ไปดู ลากมือเลยนะคะเขากรีดยางแบบลากมือค่ะครูพิสมัยก็ไปดูที่ฝีมือการกรีดของเขาแล้วก็ก้มดูที่ต้นยางพอหยิบเอาเปลือกขึ้นมา เปลือกเขานะคะยาวขนาดนี้ค่ะเป็นคืบเลย แล้วก็หนาด้วย พอถามเขาว่าเหนื่อยไหมในการกรีดเขาบอกว่าเหนื่อยทำไมรู้ล่ะทำไมครูรู้ล่ะว่าเขาปวดไหล่ ก็หัวเราะแล้วก็บอกเขาให้เขาฝึกกรีดใหม่ ตอนแรกให้เขากรีดให้ดูพอเสร็จแล้วครูพิสมัยก็ให้เขากรีดตามที่บอกก็คือลองกระตุกมือซิ คนที่กรีดยางเป็นเราปรับปรุงไม่ง่ายค่ะแป๊บเดียวถ้าพอเขารู้เทคนิคแล้วเขาก็สามารถที่ทำได้พอมือได้ก็ให้เขาก้าวขาได้ค่ะนี่แหละค่ะพอตอนหลังนะคะอีก 2-3 เดือนพอครูพิสมัยกลับไปดูที่สวนค่ะเขาก็บอกว่าครูมาดูสิฝีมือการกรีดยางของเขาเขาก็หัวเราะดีใจมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องปวดกล้ามเนื้อไม่ต้องปวดที่หัวไหล่แล้วค่ะแล้วก็พอถามเขาว่าแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างผลผลิตลดลงไหมเขาบอกไม่เลยครูผลผลิตเท่าเดิมเพราะฉะนั้นการกรีดหนาหรือกรีดบางจึงไม่เกี่ยวข้องกับผลผลิตนะคะใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆค่ะและถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาโรงเรียนรู้กับครูพิสมัยค่ะครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะเป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากอยากจะนำเอาประสบการณ์ความรู้ที่ครูพิสมัยได้ทั้งจากการทำงานและก็มาเป็นชาวสวนยางเองค่ะเอามาช่วยพี่น้องชาวสวนยางนะคะถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือส่งข้อความหาครูพิสมัยค่ะบอกว่าสนใจครูพิสมัยจะให้ ราคาพิเศษสำหรับ10คนแรกที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะแต่ความไม่รู้หากที่แพงอย่าลองผิดลองถูกเลยค่ะ